รามัญการละคร ขอเสนอนิยายรัก ชวนติดตาม เป็นเรื่องราวความรักของชายหนุ่มหญิงสาว เธอและเขา ต้องพลัดพรากจากกันด้วยความจำเป็นบางอย่าง ขอเชิญท่านผู้ฟัง มาร่วมติดตามว่าเขาและเธอ จะเป็นอย่างไร ใน ครั้งหนึ่งแค่เคยรักกัน
เออคนเยอะนะคะแล้วนี่จะทันขึ้นเครื่องไหมคะคุณน้อย คุณหญิงน่ะคงจะเป็นห่วงเลยสั่งป้าอีกเสียหลายกระบุงเลย
อืมนั่นสิคะป้าฟัก คุณแม่นะก็น่าจะรู้อยู่นะคะ ว่าเวลาที่เรามาสนามบินน่ะ เราจะต้องเสียเวลาขึ้นเครื่อง อีตอนที่ผ่านตมนี่แหละค่ะ มันจะทำให้เราเหนื่อย ถ้าช้ามากกว่านี้มีหวังตกเครื่องแน่เลยค่ะ
อ้าวแล้วเขาไม่รอเราหรือคะคุณน้อย
ใครเขาจะมารอเราล่ะคะ
อุ้ย
มันไม่ใช่ความผิดของเขานี่
อะค่ะ
คนบนเครื่องเขานั่งรอเราเป็นร้อย ถ้าเราช้า เขาก็ออกเลยนะคะ
อ้าวแล้วคนอื่นที่กำลังตรวจหนังสือเดินทางอยู่เหรอคะ
ที่เราเห็นว่าคนเยอะๆที่กำลังเข้าแถวน่ะ เขาไม่ได้ไปเที่ยวบินเดียวกับเราค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ก็ต่างคนต่างไป
โอ้ค่ะ
แต่มันมาแค่ติดอยู่ที่ด่านตรวจหนังสือเดินทาง
โอ
กัป้ตันน่ะเขาไม่รอเราหรอกค่ะ
โอ้ เราเอาซะป้าเหนื่อยเลยเชียวค่ะ <laughs>
แล้วทีเนี้ยป้าเชื่อน้อยหรือยังล่ะ ว่าเราจะต้องเหนื่อย เพราะยืนฟังคุณแม่นะคะ
อะค่ะค่ะป้าน่ะเชื่อคุณน้อยแล้ว
อ่ะนั่นนะคะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เข้ามายืนเรียกเราแล้ว แสดงว่าเขารอเราอยู่
อะค่ะ โอ้ตายแล้วนี่เราเกือบไม่ทันอย่างนั้นเหรอคะเนี่ย
ใช่สิจ้าป้า
งั้นงั้นวิ่งวิ่งค่ะวิ่งค่ะ
โอ้ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องค่ะ
อะอะทำไมล่ะคะ
ยังไงก็ทันค่ะ
โอ้ค่ะ
ป้าจะเหนื่อยซะก่อน เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งไป
อะค่ะค่ะ อย่างอย่างนั้นเราเดินไปนะคะช้าๆก็ดีค่ะป้าก็แก่มากแล้ว
ค่ะ
โอ้โอ้โอ้ยน่ากลัวจังเลยนะคะเนี่ยเวลาที่เครื่องบินมันบินขึ้นไปบนฟ้าป้ากลัวจนพูดอะไรไม่ออกเลยค่ะคุณน้อยและและและคุณน้อยคะมันจะตกไหมคะ อุ้ยยังหัวเราะอีก
<laughs> ป้าจ๊ะ
คะ
เครื่องบินมันไม่ได้ตกกันง่ายๆหรอกค่ะ
อ้าวแล้วที่ไอ้ที่ป้าได้ยินข่าวว่ามันตกตกกันล่ะคะคุณน้อย
นั่นน่ะมันเหตุสุดวิสัยค่ะ
อ๋อค่ะ
ป้าฟักไม่ต้องกลัวนะเครื่องบินน่ะไม่ตกกันง่ายๆหรอก
ค่ะ เออค่อยยังชั่ว
ลำหนึ่งน่ะมันไม่ใช่บาทสองบาทนะคะ เป็นร้อยล้าน
โอ
ความป้ลอดภัยมันย่อมสูงค่ะ แต่ที่เห็นเครื่องตกน่ะ มันมีสาเหตุมาจากคน
โอ้ค่ะ
พายุ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้น น้อยมากละค่ะที่เครื่องจะตก ป้าสบายใจได้เลย
อ๋อ จริงแล้วค่ะคุณน้อย
อืม แล้วคนอย่างน้อยนะเคยโกหกป้าไหมล่ะคะ
เออนั่นน่ะสิคะป้าเชื่อคุณน้อยก็ได้ค่ะแต่ว่าคุณน้อยอย่าปล่อยมือป้านะคะ <laughs>
ค่ะค่ะ เราจะจับไว้แบบนี้เลย ดีไหมคะ
โอ้ดีมากๆเลยค่ะอุ๊ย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 คุณน้อยคะไอ้นั่นเขาเข็นอะไรออกมาล่ะคะ เขาจะย้ายบ้านกันหรือยังไงล่ะคะน่ะ
ไหนคะ ไหน
อ่ะนั่นไงคะนั่นไงคะที่เขาเข็นกันมานะคะคุณน้อยโน่นค่ะเห็นไหมคะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะ
ไม่ใช่
อ้าว
เขาไม่ใช่ย้ายบ้านนะคะป้า
เอาเหรอคะ
นั่นน่ะ พี่แอร์เขาเข็นรถอาหารมาเสิร์ฟเราต่างหาก
โอ้ เสิร์ฟอาหารเหรอคะอุยตายแล้วป้านี่เจอจริงๆเลยนะคะ แหม ก็คนมันไม่เคยขึ้นเครื่องบินนะคะคุณน้อยคุณน้อยอย่าตำหนิป้าเลยนะคะ ป้าน่ะมันคนซื่อเห็นอะไรที่ไม่รู้ก็ถามไปหมดละค่ะ
ดีแล้วล่ะค่ะ
อะค่ะ
ที่ไม่รู้เลยถาม อย่านิ่งเงียบเอาไว้
ค่ะ
บางทีมันอาจจะเกิดเรื่องยุ่งๆได้ ถ้าไม่ถามนะคะ
เออ แล้วเขาจะมีอาหารอะไรบ้างล่ะคะ
เอ๊ะ น้อยเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวต้องรอดู
อุ้ยตายแล้ว นี่เหรอคะอาหาร มันเหมือนอาหารกล่องเลยนะคะกระจุ๋มกระจิ้มจังเลย
ก็แบบนี้ละค่ะ อาหารบนเครื่องบินน่ะ เสิร์ฟพอแก้หิว เขาไม่เสิร์ฟจนอิ่มแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
พออิ่มมากก็เข้าห้องน้ำ
อืม
ถ้าผู้โดยสารทั้งลำเข้าห้องน้ำหมด มีหวังห้องน้ำเต็มแน่ๆ มันไม่เหมือนรถบัสนะคะ ที่เวลาจะปลดทุกข์แล้วจอดข้างทางได้นะ
อ๋อแล้วเขาไม่ให้เราจอดหรือคะ
จะจอดยังไงเลยจ้าป้า ไม่มีสนามบินให้จอด มันไม่เหมือนรถนะที่จอดที่ไหนก็ได้น่ะ เครื่องบินจะต้องลงที่สนามบินเท่านั้น
อ๋อ อ๋อค่ะ
แต่ถ้าลงตามทุ่งอ่ะ น้อยว่ามันไม่ค่อยดีนะคะ
<laughs> จริงๆแล้วป้าเองก็ไม่ค่อยอยากจะทานสักเท่าไหร่เลยมันโวงเวงยังไงก็ไม่รู้นะคะ เอาอย่างนี้ดีไหมคะคุณน้อยทานเถอะค่ะทานของป้าด้วยนะคะ
อุ๊ยน้อยทานไม่หมดหรอกค่ะ แค่ของน้อยก็ยังทานไม่หมดเลย
แหมคุณน้อยก็ ทำยังกับว่าอาหารเนี่ยมันมากมายอย่างนั้นค่ะ ก็แค่หยิบมือเท่านั้นเอง
แต่มันมากค่ะ มากสำหรับน้อย
เอ๊ะแล้วนี่ถึงไหนแล้วล่ะคะคุณน้อย
เออ น้อยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าเครื่องบินถึงไหนแล้ว แต่ว่าก็คงจะเหลืออีกครึ่งทางละค่ะ
เออคุณน้อยทราบได้ยังไงล่ะคะว่ามันเหลืออีกครึ่งทางนะคะ
อ้าว ก็เขาบอกว่าเครื่องบินบินแค่ชั่วโมงเดียว
อ๋อค่ะ
นี่เราบินมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ
โอ้จริงด้วย
ก็ครึ่งทางยังไงล่ะ มันไม่ใช่รถเมล์นะจ๊ะป้า ที่จะชะโงกดูที่หน้าต่างได้ แล้วก็จะเห็นว่าถึงไหนแล้วอะ
แม่ป้าก็ชะโงกดูที่หน้าต่างแล้วมันก็มีแต่ก้อนเมฆนะคะเห็นฝนจะตกเลยนะคะน่ากลัวจังเลยจะมีพายุไหมคะ เมื่อกี้เนี่ยคุณน้อยบอกว่า เครื่องมันจะตกเพราะว่ามีพายุ
อ๋อ ไม่ใช่พายุหรอกจ้ะ แถวเนี้ยเป็นป่าเยอะ อุณหภูมิก็เลยค่อนข้างเย็น เลยมีเมฆเยอะนะคะ
ว้าย
ท่านผู้ฟังกำลังอยู่กับเรา รามัญการละคร
ป้าฟัก
เออคุณน้อยคะ เครื่องมันจะตกนะคะป้าป้าป้ากลัวค่ะคุณพระคุณเจ้าช่วยคุ้มครองลูกด้วยเถอะลูกยังไม่อยากจะตายตอนนี้ ลูกกลับบ้านไม่ถูกแน่ๆเจ้าค่ะ พระทำพิธีเชิญยังไงลูกก็กลับไม่ถูกหรอกค่ะลูกพูดภาษาพม่าไม่เป็น เจ้าที่เจ้าทางพม่าเขาก็ไม่ให้ลูกผ่านแดนแน่ๆเลยเจ้าค่ะ
ป้าฟัก ป้าฟักจ้า ป้าฟักใจเย็นๆนะ เนี่ย เครื่องบินตกหลุมอากาศเท่านั้นเอง
โอ้แต่มันน่ากลัวมากนะคะคุณน้อยป้ากลัวกลัวค่ะ
แม่ ป้าฟักคะ แหม เราต้องมองโลกในแง่ดีสิคะ
เออจะได้ยังไงไหวล่ะคะให้ป้ามองว่าเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดานะเหรอคะ อันนี้นะป้าก็ทำใจยอมรับได้อยู่หรอกแต่ว่าถ้าจะต้องมาตายตอนนี้ป้ากลัวค่ะกลัวเครื่องจะตกลงไป มันจะเหลืออะไรล่ะคะ ก็เละนะสิคะคุณน้อย
ถ้าตกลงไปจริงๆนะจ๊ะป้า
ค่ะ
น้อยว่า เราหัวใจวาย ตายก่อนถึงพื้นดินแน่จ้ะ
โอ้ก็นั่นนะสิคะแค่นี้ป้ายังใจสั่นเลยค่ะ คุณน้อยไม่กลัวเหรอคะดูสิดูสินางจิบกาแฟยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เลย
<laughs> ป้าจ๋า โอกาสดีๆแบบเนี้ยหาไม่ได้แล้วนะ
เออค่ะ โอ้ยอย่างนี้เหรอคะเขาเรียกว่าโอกาสดีๆ
อืมอ้าวจะไม่ดีได้ยังไงเลยจ้ะป้า จิบกาแฟบนปุยเมฆ เก๋จะตายไป
โอ้ยอกอีฟักจะแตกช่างคิดนะคะคุณน้อยคิดได้ยังไง
หรือว่าไม่จริงเลยจ้ะป้า
เออ
ดูสินั่งทานข้าวจิบกาแฟบนปุยเมฆ มีความสุขจะตายป้า
ว้ายเอาอีกแล้ว
ไหวไหมจ๊ะป้าฟัก
โอ้
รู้แบบนี้นะ
ย
น้อยไม่ให้ป้าฟักมาด้วยก็ดี
โอ้
สงสารป้าฟักนะอู้ดูสิหน้าซีดเชียว
ย คุณน้อยคะ ถ้ามาไม่มาด้วยแล้วใครจะมาล่ะคะมาแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
น้อยก็มาคนเดียวนะสิจ๊ะไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
เออ ตายตายตาย
ตอนที่น้อยไปเรียนที่ยุโรปนะน้อยไปคนเดียวนะก็ยังผ่านมาได้ไม่เห็นจะมีอะไรเลยแถมเครื่องบินตกหลุมอากาศหนักกว่านี้อีก
ฮะ อะไรนะคะหนักกว่านี้อีกแล้วค่ะคุณน้อย
ค่ะขนาดผู้โดยสารเนี่ยกระเด็นตัวลอยเลยล่ะค่ะ
เฮ้ย โอ้ยน่ากลัวไม่ไหวแล้วค่ะ
มันเป็นเรื่องปกติของเครื่องบินนะจ๊ะป้าอุ๊ย ป้าจ๊ะ
คะ
เขาเรียกแล้วล่ะจ้ะ
อ๋อค่ะ
ป้าเดินเข้าไปนะแล้วก็ยื่นหนังสือเดินทางให้เขาเลยนะ
ค่ะ อ้าวแล้วคุณน้อยไม่เข้าไปกับป้าเหรอคะโอ้ตายละตายละป้าจะคุยกับเขารู้เรื่องไหมล่ะคะเนี่ย
โอ๊ย ไม่ต้องคุยหรอกจ้ะแค่ยื่นหนังสือเดินทางให้เขาแค่นี้แหละ
อ๋อ ค่ะค่ะงั้นป้าไปนะคะ โอ้ตายแล้วเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งจะครั้งนี้แหละที่มันตื่นเต้นที่สุด ตั้งแต่ก้าวแรกขึ้นเครื่องยันลงเครื่อง โอ้ และถ้าเราทำอะไรไม่เป็นหรือว่าทำผิดเนี่ยมันจะจับเราส่งตำรวจไหมวะเนี่ยอะโถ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  พูดไทยได้ไหมจ๊ะ อ้าวเงียบไม่ตอบ เออฉันไม่เคยมาพม่านะจ๊ะ เพิ่งจะมาเป็นครั้งแรกฮะอะไรนะจ๊ะอ่ะอ่ะทำไมต้องชี้หน้าฉันด้วยล่ะ เอ๊ะ นี่เราทำอะไรผิดยัง
ป้าฟักจ๊ะ ยื่นหนังสือเดินทางให้เขาสิ
อ่ะอ่ะอ่ะนี่นี่จ้ะนี่จ้านี่จ้ะฮะอะไรนะเอ๊ะขี้ขี้มือขี้ไม้ ขี้มาที่ไอ้นี่แล้วมันคืออะไรล่ะวะเนี่ย
มองกล้องด้วยค่ะป้า
อ่ะถ่ายรูปนะเหรอคะอ๋อค่ะค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะ งั้นเวลาที่เขาถ่ายรูปเราก็ต้องยิ้ม เออ ยิ้ม
Uh, no, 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 no smile.
อันโนโนอะไรของเขานะ อะไรเนี่ย
ไม่ต้องยิ้มค่ะป้า
แหม คุณน้อยคะ ขำป้าอยู่นั่นแหละค่ะก็ใครจะไปรู้ล่ะคะว่าเขาไม่ให้ยิ้ม ป้าคิดว่าเวลาที่เขาถ่ายรูปเขาจะต้องยิ้มนี่คะ
ประสบการณ์ค่ะป้า คนเราน่ะมันก็ต้องมีประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนกันทุกคน
เออ
ดีออกตื่นเต้นดีนะ อีกหน่อย ป้าจะได้เดินทางคนเดียวได้ไงคะ
โอ้ยไม่เอาหรอกค่ะนี่ถ้าไม่ติดว่าคุณน้อยจะมาทำงานที่นี่ ป้าไม่มาด้วยหรอกค่ะ ป้าไม่อยากจะนั่งเครื่องบินป้าน่ะกลัว อันที่จริงก็น่าจะนั่งรถมานะคะเนี่ย
โอ้ยนั่งรถมาแล้วกี่วันกันล่ะคะถึงจะมาถึงย่างกุ้งน่ะ
อ้าวขนาดเครื่องบินอย่างชั่วโมงเดียวรถมันจะเป็นวันทีเดียวเชียวหรือคะ
เครื่องบินมันเร็วมากนะคะป้า ทางรถน่ะรถเลี้ยวกว่าจะถึงสงสัยสองวันแน่ๆเลย
แหมสองวันก็สองวันสิคะ ป้าน่ะยอมนั่งรถดีกว่า ดีกว่าเครื่องบินตกตายค่ะเอ๊ะแล้วนี่เราจะไปยังไงกันต่อล่ะคะ ป้าไปไหนไม่ถูกแล้วล่ะค่ะ
น้อยรอเพื่อนนะคะเพื่อนน้อยจะมารับ
แล้วนัดกันตรงไหนคะสนามบินที่นี่เขาก็กว้างเหมือนกันนะคะ
เพื่อนบอกว่าให้รอตรงทางออกนี่แหละค่ะ
ยายน้อยยายน้อย เอ๊ะ เสียงเหมือนคนเรียกนะคะ เรียกคุณน้อยค่ะ ทางนี้ยายน้อยทางนี้เห็นฉันไหม
อ๋อ ยายเดือนจ้าจ้าจ้ากำลังจะไปเดี๋ยวนี้แหละ ไปกันจ้าป้าป้าป้าเดินไปหายายเดือนกัน
อ่ะค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวป้าเข็นรถเข็นเองนะคะคุณน้อยเดินตัวเปล่าๆไปเถอะค่ะไปเลยค่ะ
ช่วงเวลาแห่งการรับฟังได้จบลงแล้ว จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุ โดยฑีฆา ชานชลา ขอเชิญติดตามรับฟัง รามัญการละครได้ในตอนต่อไป กรุณาให้กำลังใจทีมงานของพวกเรา ด้วยการกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ รามัญการละครขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ